สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะชั้นอนุบาล1นะคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะโดย มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะมีกระดาษใบอานที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษสีอยู่ในถุงนะคะจะมีสีต่างๆที่คุณครูติดไปให้นะคะแล้วก็มี กาวนะคะแล้วก็กรรไกรเด็กๆสามารถ ดูซิเด็กๆสามารถตัดเองได้นะคะตามรูปแบบที่คุณครูสั่งไปนะคะ เดี๋ยวรอ ขั้นตอนนะคะพร้อมไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเด็กๆนะคะนำกระดาษสีเขียวนะคะ สีฟ้า เขียวแก่นะคะแล้วก็มีสีดำแล้วก็เด็กๆนำมาตากาวนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเด็กๆติดกระดาษรองพื้นเสร็จแล้วนะคะจะเป็นสีต่างๆเราจะติดสี น้ำตาลนะคะโดยเป็นกลางคืน หลังคาบ้านนะคะต่อไปจะเป็นสีชมพู หลังคาเป็นสีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองนะคะเราจะได้ เดี๋ยวเรามาติดพร้อมกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะติดแล้วเด็กๆนะคะฝั่งสีชมพูบ้านนะคะฝั่งสีน้ำตาล ลองดูนะคะฝั่งที่มีพื้นสีฟ้านะคะจะเป็นเด็กๆสังเกตว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ ถูกต้องค่ะจะเป็นกลางวันค่ะส่วนสีดำ เป็นอะไรคะเด็กๆกลางคืนเก่งมากค่ะเด็กๆนะคะชิ้นงานจะเป็น หน่วยของคำว่า กลางวันกลางคืนนะคะจะได้ผลงานศิลปะมาได้นะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะกระดาษที่เหลือนะคะเด็กๆสามารถตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดู อีกนะคะของคุณครูจะมีตกแต่งอะไรบ้างรอรับชมได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะตกแต่งนะคะชิ้นงานนี่ของคุณครูเป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆสามารถตกแต่งตามจินตนาการได้นะคะ เรามาดูอีกครั้งนะคะฝั่งนี้นะคะ จะเป็น กลางวัน ฝั่งนี้เป็นอะไรคะกลางคืนเด็กๆสังเกตได้นะคะกลางวันจะมี ดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนตอนกลางคืนจะมีอะไรเอ่ย มีพระจันทร์นะคะกับดวงดาวนะคะเมื่อเด็กๆทำชิ้นงานเสร็จนะคะเด็กๆก็เก็บอุปกรณ์นะคะและก็ส่งชิ้นงานให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ